เพื่อน
เชี่ยแล้วกูมีพกอะไรบ้างเนี่ยกูไม่ได้เปิดเลย
กูบอกเลยนะไอ้แค่เจเจสองตัวเนี้ยมันมีพกบองแต่มันไม่เปิดเว้ย
อะไรคือพกมองวะ
โอ้จะ เล่นทีละปืนมัน
เนี่ยมันเอ๋ย
ไอ้เหี้ย
เปิ ดทุกวันมันเสียดายออก
เออ
กูอันนั้นพูดจริงไหมอ้อมคอนะมันเป็นรหัสปั๊มด้วยนะเอาไว้แบบเอาไว้ยืนปั๊มอ่ะ
เออนั่นแหละมันก็น่าเสียดายอะแม่ง
อ๋อ
เล่นทีละปืนแหละกูพอละ
โอเค
อันนี้สไนใช่ไหมเนี่ย
ใช่สไนโก
เอ้าแล้วทำไมกูไม่กดเข้าไปด้วยวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยมันเอาบาเบตมาว่ะ โอ้ยืนนิ่งรอเลย
ไป
โอ้ย
แต่
เอ้ากูยังไม่ได้เข้า
เอ้าโก้หลุดเหรอ
มากดเข้ามา ไม่มันเป็นอะไรไงมันก็เลยไม่รอ
ฮะอะไรคือเป็นอะไร
มันเป็นห้องเรียนแมท
ไม่หรอ
ไอ้แช่มึงนั่งรอไปเหรอ นั่งรอไปเหรอเพื่อนนั่งรอไปเหรอ ไอ้เชี่ยโก้มึงจะยิงกูทำไม
เอ้าเหรอกูนึกว่า
กูทีมเดียวกับมึงโก้มึงยิงกูทำไม
โอ้มึงพูดอะไรนะกูไม่ได้ยินเลย
โอ้ยไอ้เชี่ยกูจะร้องไห้ กูจะร้องไห้กูได้กินกูได้กินมึงได้กินไหมมึงได้กินไหม
เอ้า
มึงได้กินไหมมึงได้กินไหมมึงได้กินไหม
กู เบาเสียงมันไว้ประมาณนี้น่าจะพอละขนาดนี้กูยังแบบ ยังจะ
กูได้กินกูได้กิน
ดูดิ ดูดิ
บ้า
บ๊ายบาย
กูได้กินกูได้กิน
บ๊ายบาย
โลจิต
กูได้กินกูได้กิน
โลจิต โอ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย
โอ้แม่ง
ว่า40%แม่งไม่พอว่ะแต่กูไปเบาเป็น20เลย แม่งไม่ไหว เฮ้ยโดน
เออสวย
ได้ โอ้ยมันบ้าไปแล้ว
มึงอย่าหวังว่ามึงจะรอดมึงอย่าหวังว่ามึงจะรอด
อย่าให้อ้นจับพีบีอีก โอ้
บาเลตบาเลต
อย่าให้อ้นจับพีบี
โอ้ยไม่ทัน
ปั๊บกูรู้มึงอยู่นั่นกูจะไปหามึง
ไหนไหนป้ามัน
ปั๊บ
มันได้
มึงจะเป็นบาเบตเหรอมึงจะเป็นบาเบตกับกูเหรอปั๊บมึงคิดว่าอย่างนั้นกูไม่ได้เหรอ
เบาเสียงของได้แบบไม่ไหวว่ะ
โอ้ระบาด นี่ดีกว่า
เบาเสียง
มึงจะเป็นมีดใช่ไหมมึงจะเป็นมีดใช่ไหมมึงมาดิมึงมาดิ
เอ๊ะ
แล้วแบบปั๊บปั๊บกูเห็นมึงกูเห็นมึงไอ้ซี่อยู่โอ้มึงจะโยนเหรอมึงจะโยนเหรอฮะมึงโยนเหรอ มาปั๊บ
อะไรวะเนี่ย
ปั๊บปั๊บความตายรอมึงอยู่ความตายรอมึงอยู่ มึงมาดิมาดิ เอาบอกสไนเหรอเฮ้ย
เออ เออ เออ
เฮ้ยเชื่อกูโดนลุมไอ้สัส
เออ
มันยิงกูจากไหนวะมันยิงกูมันยิงกู
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวมันโยนกู
โก้มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
มันเป็นบ้า
มึงพูดอะไรกูไม่ได้ยินเลย
ปั๊บกูเห็นมึงกูเห็นมึงแล้ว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 ว่าไงปั๊บเอาไปกินมึง
เชียร์เชียร์
ย้าย4,000วะนะ
มันบ้าไปแล้วเว้ย
หลุดไปแล้ว
มึงคิดว่าฆาตกรเท่านั้นกูจะเอาลงไม่ได้เหรอ
แต่
อะไรวะเนี่ย เจออะไรอยู่เนี่ย
เออกูเจออะไรเนี่ย
พวกเราไม่ได้เล่นกับเพื่อนแล้วพวกเรากำลังเล่นกับผี
เออ
เป็นปีศาจ
ร้าย
Go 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 สู้มัน go สู้มันสู้มันแบบนี้ go สู้มันแบบนี้
โอ้ยปั๊ม
ไอ้เชี่ยปั๊บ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 เอ้ยไอ้เชี่ย
เป็นมาแล้ว ปั๊มข้ามันดีปั๊ม ไม่ต้อง
ตายยากตายเย็นนะมึงเอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยมาเอ้ยเชี่ยเออได้จะเป็นมีดใช่ไหมจะเป็นมีดใช่ไหม
เออ เออ เออ
ได้โกย่อมันโกย่อมันไอ้เชี่ยปั๊บมึงกับกูหลายรอบนะมึงกับกูหลายรอบนะ
อย่าคุย
มึงกับกูหลายรอบไปนะมึงกับกูหลายรอบไปนะปั๊บปั๊บปั๊บมึงเข้าใจไหมมึงฆ่ากูมึงฆ่ากูปั๊บปั๊บมึงฆ่ากูมึงฆ่ากูแบบเนี้ยปั๊บมึงเข้าใจไหมมึงฆ่ากูแบบเนี้ยปั๊บมึงฆ่ากูแบบเนี้ย
ไป
ไอ้เชี่ยบอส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 มึงลงมา มึงลงมาดิบอส
อย่า
มึงฆ่ากูมึงฆ่ากูมึงฆ่ากู
กูขยายเพลง
มึงฆ่ากูมึงเข้าใจไหมกูรับไม่ได้มึงฆ่ากู
อะไรวะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้มีคนมาไหล
ฆ่ามันฆ่ามันโก้ฆ่ามัน
เอ้ย
มันเอาสไนเกียนมาเป็นได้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 
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
มึงหากูไม่เจอดีมึงหากูไม่เจอดีแต่ตอนนี้กูเห็นพวกมึงสองคนพวกมึงลุมกันเหรอเฮ้ยเฮ้ยลุมกันเหรอ
ไอ้น่ากลัว ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห แม่งเล่นยากจังวะเนี่ย
นั่นเลยสิ
เล่นยากว่ะ
ใช่ไหมโอ้ยดูดิ
อยู่ไหนวะ
บอสอยู่ชั้นบนก็ไม่สามารถรักษาชีวิตมึงได้
กูอยากเจอวะ
แบบเนี้ยไง
โอ้ย
มึงก็จะขาดแบบปั๊บเดี๋ยวกูจะไปหาในไม่ช้านะบอส
อุ้ยโดนกูยิงไม่โดนนะ
นี่อยู่นี่มานี่มาดิมาดิกูอยู่นี่
มามามาดิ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 
มันอยู่หัวมันอยู่หัว
มาดิปั๊บมาดิมาดิมาดิบอสมาดิบอสมาดิบอสระยะนี้ระยะนี้มาดิมาดิลาลา
ทำไมแม่งถามแม่ง
ลา
โอ้โหโดน
ลา ปั๊บมึงเปิดใส่กูได้ได้ได้ปั๊บได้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 
ไอ้โก้มันไปไหนแล้ววะ
ได้ได้ได้เจออมยิ้มกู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 เหี้ยบอสไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
อะ ไม่รู้อยู่ตามแล้วน่ะ ไงเห็นปะ เออ
เป้าไปนิดเดียว
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยปืนแม่ง ยิงยากที่สุดเล่นไม่ปืนไหน
ฟิน
ว่ามันพูดอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้กูปิดไมค์ไป
ฟินฟิน้
โอ ยอย่าหาเล่นเดสไนนะ
ฟิน
เป็นบ้าไปแล้ว
ไม่ต้องบอกว่ายังกับพีดีที่เล่นแล้วเป็นบ้า
โอ้ เฮ้ยไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายวะกูฟันมึงไปสองรอบมันไม่ตายได้ไงวะเฮ้ย
ปรับเราต้อง
ปั๊มเลือดมึงเหลือเท่าไหร่อะ
หาระยะเรา
ปั๊มมึงเลือดเหลือเท่าไหร่
อ่ะ 36
36ไอ้เหี้ยเบิดทำไมมีดอมยิ้มมันกากจังวะเฮ้ยอ้าวบอส
เฮ้ยอยา
ซุ่มอยู่ด้านบนเหรอ โก้อย่าเข้าไประยะนั้นน่ะ
เออ
อย่าเข้าไปกูบอกมึงแล้วโก้
โอ้ย
เฮ้ยแม่งไออ้วนหายไปแล้ว
กูจะไปหามึงปั๊บ
มันเป็นบ้าไป
กูจะไปหามึง มึงไม่รอดหรอกมึงไม่รอดหรอกปั๊บ
เชี่ยมันหายไปไหนแล้ววะ
กูอยู่นี่
โอ้ย
สวยโก้สวยปั๊บความตายกำลังไปหามึง มึง K400 อัดกูใช่ไหมปั๊บ
อย่า
อุ้ยฉันได้ยินเสียงของนกน้อยอยู่บนนี้ โก้ไปหามึงอ่ะ
โอ้ยหลังหลัง
เอามันเอามันนี่
เอ้ย DSR1
กูเปลี่ยนปืนไม่เลยนะ
ไม่เป็นไรโก้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาดักจุดเกิดเรา
เอาเพราะไม่งั้นเราไม่ชนะไปถ้าเราไปตรงเนี้ย เรามีตรงเนี้ย
ว่าแบบ อย่าคิดจะเว้นมุมนั้นกับฉันเพราะฉันทำมาแล
โอ้ยตัวก้ลางตัวกลาง
ว เพราะฉันทำมาแล้วเพราะฉันทำแบบนั้นมาแล้วอย่าคิดจะเว้นมุมนั้นกับฉัน อย่าคิดจะเล่นมุมนั้นกับฉันเพราะฉันทำแบบนั้นมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้อู้จะปาเหรอจ้าแม่สาวน้อยแม่ทำไมน่ารักจังเลย
มันอยู่ไหนวะ
อุ้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่นี่
ได้ปั๊บความตายความตาย
โอ้ นี่มันเปิดเจแท็กมันเปิดเจแท็กอันนั้นมาเล่นอ่ะมันเปิดเจแท็ก
เออ
หัวใจมาเล่น
มา
M200
M200
ได้คืออะไรวะ
ไออันที่โก้เปิดอ่ะ
แม่งเอ้ ย
มันเวลายิงแล้วหน้าฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นรูปหัวใจอ่ะแล้วมัน
ทำไมไม่ยิงทีเดียวไม่ตายมั้งวะ
โอ้ยมึงพูดอะไรนะกูไม่ได้เลยแค่เบาเสียงไป
จะแบบบัง กล้วย
ก็มึงพิมพ์มาแล้ว
ไม่พิมพ์
โอ้ยกูโดนเดือดกูโดนเดือดโอ้ย
มันไม่ตาย
โอ้ยแม่งเอ้ยมันเล่นมีดนะ
มึงเล่นมีดใส่กูก่อนมึงเล่นมีดใส่กูก่อนมึงเข้าใจไหม
กูไม่ได้เล่นเลย ไม่เคยเล่น
ไอ้เหี้ยบาเวต มึงเจอกูแน่มึงเอาบาเวตมาให้กูใช่ไหม
มาเหอะมาเหอะมาเหอะไอ้เหี้ย
ปั๊บ ปั๊บอ้าวอ้าว
อย่าทำกูอย่าทำกู
เหี้ยเป็นน่ารัก
เออเราเพิ่มเสียงมันก่อนไม่ใช่แต่ว่าสื่อสารไม่รู้เรื่อง
มันขึ้นไปบันไดหมดแล้ว
โอเค
บันไดบน
ไปล่างเพื่อน
บันไดบนจริงๆบันไดบนฉันอยู่บันไดบนนะปั๊บฉันอยู่บันไดบนและฉันก็เห็นแกปั๊บฉัน
ไปบนแน่ แน่
ไอ้เหี้ยอย่ามาใกล้
เห็นแกมึงจะเป็นมีดใช่ไหมไอ้เหี้ยปั๊บมึงมานี่มึงมานี่มึงจะเป็นมีดใช่ไหมไอ้สัสมึงจะเป็นมีดใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่โว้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 
อย่า อื้อ เออ
ได้ได้ได้พวกมึงลุมได้ได้ได้
ได้เรื่อง
ลุงเหี้ยอะไรมึงยังไม่บ่นเลย
มามามามึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจไหม
เรื่อง
มาดิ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 
ปั๊บช่วยกูได้ปั๊บช่วยกูได้มันมามา
แม่งกูเล่นสไนไม่เป็นวะ
มาดิบอส
เหี้ย
จะ กูกลับไปเบาเสียงแล้วนะ
เนี่ยครับเราคิดว่า
มึง
แม่งเอ้ยกูเล่นสไนไม่ได้
เฮ้ยอารมณ์เฮ้ย เตอร์ไม่ไหวละ
มาดิมาดิ
โอ้ยมันเป็นบ้าเว้ยปั๊บ
เว้ย
ไอ้เชี่ยนี่เป็นโอ้ยเชี่ยปาเวท
เออสวย
กูบอกเลย1 นาทีเนี้ยยังไงกูก็ได้
โอ้ยเป็นบ้า ปั๊บ
ยังไงกูก็ได้มึงเข้าใจกูไหมยังไงกูก็ได้
บ้า
ที่ไหนแล้ววะไอ้โก้
เป็นบ้าไปแล้วไอ้เหี้ย
ยังไง1 นาทีนี้กูก็ได้กูพูดจริงๆ1 นาทีนี้ยังไงกูก็ได้
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันมากูได้ยินเสียงเป็ดเสียงเป็ดอยู่นี่นี่นี่มาแล้ว
เป็นอะไรวะ
ตรงกู
ระยะนี้มึงจะเป็นกับดีเซอร์กันเหรอ
เจ็บ
ไอเชียปั๊บ
มึงจะปามีดหาพ่อมึง
มึงจะมาถามอุ้ยอุ้ยลูกโม่ได้ปั๊บมึงจะเป็นลูกโม่ใช่ไหมได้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 
ไม่ กูได้วะ
ได้
ไอ้โกไปไหนวะแม่
ปั๊บ
เป็นคน
มันอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบน
เราน่าจะสู้ได้อยู่
กูก็เล่นไม่ได้ดิเห็นไหม อุ้ยอย่ายิง
กูบอกเลยกูบอกเลยกูบอกเลย
โอ้ย คนข้าง
Headshot 7 วิโก้ชิวๆไม่ต้องรอ
เฮ้ยเดี๋ยวรอดูมาแล้ว
อะไร
เออ
ยังไงก็ชนะยืนนิ่งๆในฐานก็ยังได้
ยิงเลย
โอ้ย มาเล่นลูกสอง